สวัสดีค่ะกระแตน้อยค่ะ มื้อนี้กระแตน้อยได้สะไบนางพี่น้อง สะไบนางมาจะมาก้อยก้อยสะไบนางก้อยขม นี่ มื้อนี้ มีซกเล็ก แต่ว่าปรุงมาเพียใส่พริกใส่ข้าวคั่วไว้แล้วพี่น้อง แต่จะมา ก้อยสะไบนางให้เบิ่งก่อน มีข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไปเลย กลิ่นหอมหอม พริกป่น ใส่ผงนัว มื้อนี้ใส่น้ำ ปลาแดกใสใส ใส่น้ำใสเอาพี่น้อง เค็มบ่จ๊ะ อืม เบิ่งบีพี่น้อง บีถุง กัดก้นดูดเลยว่ะ อืม อืม
ขมบ่
ขมคัก บีบจวกลงไป ใส่อีกใส่อีก กัดดูดว่ามันหวานเย็นเนาะพี่น้อง ใส่หอมชี กับหอมบัว อันนี้หอมรวมมีทั้งหอมปี ฮะ ใส่นำกันไปเลย คนให้เข้ากันมาเลย กลิ่นหอมมาแล้ว มื้อนี้มีสองเมนูเด้อพี่น้อง มีทั้งก้อยสะไบนาง อ่ะเรียบร้อยแล้ว ต่อด้วย ซกเล็ก ตัวนี้ปรุงปรุงไปแล้วยัง
ปรุงใส่ข้าวคั่วบ่หลายปานใดใส่ข้าวคั่วเพิ่ม
ใส่ข้าวคั่วเพิ่มอีกเนาะพริกป่นใส่แล้ว
ใส่เรียบร้อย
กะ
อ่าพอ
เพิ่นกะใส่เพียไปนำแล้วพี่น้อง ก็ยังขาดผงนัวนำ ใส่จักหน่อย ความนัว
ความนัวใส่แล้วเกลือก็ใส่เกลือแล้ว
ใส่เกลือแล้วเนาะ อ่าขออนุญาตพี่น้อง ใส่หอมลงไปบาดนี้
พอเขามาเพียใส่เกลือแล้วนะ
อืม เอาไว้ใส่แจ่วนำพี่น้อง อืม เป็นตาคุยคักบาดนี้ แต่แนวขมๆเด้พี่น้อง ใส่ ใส่เพี้ยใส่บีเรียบร้อยแล้ว อ่า เรียบร้อยทั้งสองเมนูพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กระแตน้อยค่ะ
บ่าวกำครับ
มื้อนี้กระแตน้อยเด้ ลาบหรือว่าซกเล็กพี่น้อง <laughs> เอิ้น
สุกเล็ก สุกเล็กครับสุกเล็กมัน
เอิ้นได้หลายอย่างเนาะ ทั้งซกเล็กทั้งลาบ ลาบก้อย ก้อยขมก็ได้ นี่ กระแตน้อยเอาอันนี้มากินนำเพิ่นพี่น้อง อันก้อยสะไบนาง เอาก้อยขม ก้อยขมขม ผักนี่มาเป็นสวนเลยพี่น้อง หลายอย่าง
เปิดภูเขากัน
มีทั้งผักไส่ผัก อิหยังล่ะนี่ ผักชีช้างพี่น้อง <laughs> ลืมชื่อผักชีช้าง บางท่านเพิ่นก็เอิ้นอยู่เดะค่ะ
นี่มัน
พี่น้อง ผักลืมผัวเพิ่นว่า ถ้าได้กินแล้วแม่นแนว <laughs> ได้บักแตงพร้อม บักลิ้นฟ้า
ผักกระเดาครับเดี๋ยวผักกระเดาผมนะครับ หัวละผ้านำนะครับมื้อนี้เอา ผักทั้งสวนเลยครับมื้อนี้
เอา เอามาค่ะ มาแซ่บนำกันค่ะ บ่าวกำเพิ่นเริ่มหิวข้าวแล้วเพิ่นว่าไปธุระมาพี่น้อง
หิวข้าวแล้วครับ
เพื่อจะมาเฮ็ดกับข้าว
มามา มาครับมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ซกเล็กนะครับมื้อนี้ คิดอยากครับ
เห็นอยู่ข้างทางคิดเอามาจัดซะ เบิ่งเผื่อมัน แซ่บเพิ่นว่า เป็นจั่งใดบาดนี้
อือหือ
แซ่บบ่
ครับ
เอ้ย เย้ ก้อยสะไบนาง
ฝีมือกระแตน้อยนะครับ
ก้อยขมขม อืม ยอดผักไส่
อืมผักกระเดาทางไปใหม่โหดครับ <laughs> อยากดำ
ที่เป็นหน่วยละเอิ้นหมากมะระ
อืม
ที่เป็นยอดละเอิ้นผักไส่ ผักไส่หรือว่ายอดหมากมะระ อันเดียวกันพี่น้อง มาเด้อค่ะ ยุบเกาะขมขม
อืมแจ่ว
อือ อืม
ตอนปรุงแจ่วบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับมันก็สิใส่ข้าวคั่ว ก็ ที่เคยปรุงนะครับเขาใส่ข้าวคั่วหัวหอมเนาะครับเนาะ
อืม อันนี้ขมกับขมเข้ากัน
อืม
หนังงามๆ
อืมใส่เพียพร้อมนะครับแจ่วนี่
อืม
แต่ก็หมกดินฟ้าโอ้ยยุบ
น้ำมันไหล
อืม
พี่น้องเพิ่นแฮ่งว่า อั่น ตั้งกล้องให้มันโฟกัสอาหารแหน่ กระแตน้อยก็บ่รู้คือกันว่ามัน <laughs> มันได้บ่ขนาดนี้ บ่ได้เอาแนวตัด อื้อ ยุบแนวนี้โลดเนาะ
อืม
<laughs> บ่ได้เอากรรไกรมาตัด อื้อ
เป็นไง ผักกะเดามันมันกินฟ้ามันกินฟ้า
แซ่บ
ลงมาแต่ผักกะเดาอืมฟ้า บ่อยู่นำไผมัน
อืม เอาเด้อ แต่นี่ก็ว่าคักแล้ว
อืมขมดีขนาดนั้น
อืม บ่ขมดีจั่งใดมีแต่แนวขมขม
ผักกะเดาต้นนี้ขมขมเลยครับ
ผักกะเดาก็ขม หมากลิ้นฟ้าก็ขม
ผักกะเดานี่เก็บไว้อยู่หน้าบ้านนะครับ ที่ผมเคยถ่ายให้เบิ่งอยู่ ว่าว่าไปเก็บอยู่หน้าบ้าน
อืม จะบ่เอาบ่นี่
หือ
ให้ข้อยกินผู้เดียวบ่
เรื่องหัว
<laughs>
เจ้าจะกินหลายเด้
ลืมฮอดผัวลืมฮอดบ้านเลขที่พู้น <laughs> เทิงขม
โอ้สุกเล็กก็แซ่บอยู่ มาเพียไปมันจั่งแข็งครับ แข็งดีขนาด
ป๊าด
นะ
ก้อยหลายหลายนี่บ่ยุบนำบ่ แต่น่าสิกินเบิดบ่
อือฮึ
อื้อ อืม ลืม ใส่ข้าวเหนียวนำก่อน
อืม อืม
อืม เป็นตาแซ่บเลยแหละเนาะ
อืม
ผักก็หลายอย่างค่ะ มาเป็นสวน
ของแซ่บคือซกเล็กล่ะ
อืม อืม ก็จะบ่ขมแรงปานใด
อือหือ ขมธรรมดาอยู่ จักมื้อสิจุตับอยู่ครับ หาตับมาจุอยู่ครับเนาะ
อืม แสงจ้า
เลือดบ่
อืม แสง บ่ว่าหั้นจั่งว่าหั้น
<laughs>
แดดอ่อนมันครึ้ม
ยามเที่ยงนะครับ
กินข้าวเที่ยงพี่น้องกินข้าวเที่ยง
ซกเล็กยามเที่ยงโอ้ยแซ่บครับเข้ากับบรรยากาศมื้อนี้
ซกเล็กแซ่บแซ่บ
ฟังเสียงนกขันไปพร้อมเนาะครับ <laughs>
อ้าว บีด อืม
ไว้กัดบักพริกหน่วย ย้านมันขึ้นดัง <laughs> ย้านเผ็ดโพด <laughs> ฟังบ่าวกำบัดคือได้หั่นบักลิ้นไม้เนาะครับ <laughs> หั่นไว้
อืม เนื้ออ่อนอยู่บ่เป็นหยัง
อืม ยอดผักไส้อำซอนยอดผักไส้เด้เนาะ
ม่วนใส่หลายหลายออนซอน
เฮ็ดคันหยังเนาะสิแซ่บยอดผักไส้เนาะ
อ่อมขั่วหนู อืม
นะ
ผักอันนี้เป็นจั่งใด
ขม
ขมบ่
ขมดีขนาด
ขมแรงบ่
กำลังงามเลยอยู่หน้าบ้านนี่
สะเดา
สะเดาก็บ่ได้ไปเก็บไกลดอก
บ่แม่นต้นของเพิ่นบ่
อืมมันอยู่ทางเนาะ
ไปลัก บ่ได้ลักเอาเด้อ มันอยู่หน้าบ้าน
มันมาเกิดอยู่หน้าบ้านอยู่ข้างทางเนาะครับเนาะเฮ็ดจั่งใดได้
ขม
มันหยังขม ผักกะเดา
สะเดาขม อันนี้ก็ขม ขมคักกว่า มักลิ้นฟ้าอีก กินนี่หลายหลาย
อันนี้ เอาสะไบนางนำ แต่น้อยมาลงนี่นะครับ โอ้ดีดดีด
โอ้ยเป็นตายุ้มเนาะ เอ้า เนี่ย
คือยุบ
ยุบทุกหม้อง
ยุบลองติ
นี่ก็คักแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่า แต่ว่าบ่แม่นแท้ เทียม
หัวละพายุบนะ
อืม อืม ตัวนี้จั่งยอดงาม
อืม
อิหยังเนี่ย ผักหลายอย่างแรง แต่ที่แน่ๆมันมีแต่แนวขมขมกับบักแตงนี่ล่ะพี่น้อง
อืมแจ่วพอดีหาเลย อืมเดี๋ยวเนาะ
มาแต่จั่งใดบาดนี้ อืม มันมีแต่แนวขมๆมันหืนมันออกร้อนมันอันนั้นใส่กันบ่
อืม บ่รู้แหละ บ่เล่นฟ้านี่แฮ่งแน่นอน
ไม่ต้องบ่ได้เฮ็ดเผ็ดแรงอืมหน่วยส่ำนี้พอดีอยู่กับอันแกงหน่อไม้
อืม มันสิฟาดบ่
แม่น
อืมอิหยังเนาะ <chuckles>
อยู่ไกลหนทาง
อืม โอ้ยกินแก้เผ็ดก่อน
พี่น้องเห็นอาหารบ่ล่ะ
หือ
มื้อนี้นำเสนอสองเมนูพี่น้อง เทิงก้อยขมสะไบนาง
กับซกเล็กบ่
กับซกเล็ก ซกเล็กหรือว่าก้อยเนื้อลาบเนื้อก็มันไม่ใช่แนวเดียวกัน
อืม
<laughs>
นัว
อืม ยาซอง
เอิ้นคนละอย่าง
อืมนั่นเองว่ามันว่ามันหน้าผากขาว
อ้อ <chuckles>
ยาซอง
ยังนั่งอยู่ห่มบ่แม่นติซั้นนะ <chuckles>
กระต๊อบหลังคามุงอันไผ่หญ้าขาดอืม
โอ้
ผักก็หลายอย่างหลายหลายแล้วสิกินผักหยังแหน่บาดนี้
อืม สดจักบาทครับ อืม ฮะ เผ็ดโหระพาบ่
แม่น โหระพาก็เผ็ด เผ็ดร้อน มันฟ้าคือกัน พู้นน่ะ ตอน ก้อยมาหลายหลาย
อืม
หิวหิวนี่ย้านบ่อิ่ม
โอ้ย โอ้ยสมใจอยากอีหลีครับ
อืม เจ้าได้ทางพี้ก็ได้เด้อ อืม อันนี้ก็ไปกินเบิดนี่ก็คักแล้ว อืม
หึ
ทิชชู่นะ อือ
ลองครับ แต่ผัดเพิ่นได้ชิมอยู่ครับตอนนี้
ลองจิ้มมึงดู แซ่บ
ลุยแต่ซกเล็กครับ
แซ่บคือกันนั่นล่ะ
อืม
ขมอำลำ <laughs>
อืมหอมน้ำปลาร้านะน้ำปลาร้าครับ
อืม ขนาดใส่ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเดะนี่พี่น้อง
ตัวนี้ผมสิใส่เกลือนะครับผมบ่ได้ใส่น้ำปลาบ่ได้ใส่ น้ำปลาร้า โอ้แซ่บครับซกเล็กมื้อนี้ ซกเล็กก็คล้ายๆเฮ็ดกับคล้ายๆลาบนั่นล่ะครับแต่เอิ้นคนละอย่างเนาะครับเนาะ
เทิง
อันนี้ก็ครับ
เทิงซกเล็กเนาะ
<laughs>
ซกเล็กหรือว่าลาบก้อยขม เอิ้นได้คือกัน นี่ตัวนี้จั่งก้อยขม
ก้อยสะไบนางเนาะ
ก้อยขมสะไบนาง กับผักมาทั้งสวนหลายอย่างบ่เบิดพี่น้อง <laughs> ผัก ผักหลายอย่างแรง มื้อนี้กระแตน้อยก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กระบอกกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ